สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำเหรียญโปรยทานรูปเสื้อกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับเหรียญโปรยทานรูปเสื้อนะคะ เราจะใช้ลอตเตอรี่เพียงแค่หนึ่งใบเท่านั้นนะคะ จากนั้นเราก็นำลอตเตอรี่มาพับครึ่งค่ะ พับครึ่งในแนวยาวนะคะ จากนั้นด้านข้างนะคะ เราจะพับลอตเตอรี่มาประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ จากนั้นก็พับในแนวยาวเข้ามาหาตรงเส้นตรงกลางนะคะ พับแบบนี้ทั้งสองข้างเลยค่ะ จากนั้นเราก็กลับลอตเตอรี่เลยนะคะ ด้านที่ยังไม่พับ เราก็จะพับลอตเตอรี่อ่ะมาประมาณครึ่งเซนนะคะ ครึ่งเซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็จะหักมุมด้านซ้ายนะคะ พับลักษณะเป็นมุมสามเหลี่ยมนะคะอ่ะแล้วก็มุมด้านขวานะคะ ให้ปลายมุมเขาอ่ะมาชิดกันนะคะ เราก็กดย้ำนะคะ จากนั้นด้านล่างเราก็จะหักออกประมาณ สี่สิบห้า องศาค่ะ เพื่อที่จะทำแขนเสื้อนะคะ พับทั้งสองด้านเลยนะคะ จากนั้นเราก็เช็คอีกด้านหนึ่งนะคะว่าอ่ะปลายแขนเสื้อเท่ากันหรือเปล่า ถ้าเท่าแล้วเราก็จากนั้นเราก็จะพับขึ้นเข้าไปหาคอเสื้อเลยค่ะ ตรงมุมคอเสื้อที่เราพับไว้นะคะ เขาก็จะอ่ะเข้าล็อกพอดีเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหาช่องใส่เหรียญบาทนะคะ ก็คือตรงกลางรอยพับค่ะ จากนั้นเราก็นำตรงอ่ะตรงปลายแขนเสื้อนะคะ มาชิดที่ตรงคอเสื้อเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะยึดด้วยกาวลาเท็กซ์ค่ะ เราก็จะอ่ะยึดด้วยกาวลาเท็กซ์แปะให้สนิทเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เหรียญเราก็จะไม่หลุดร่วงออกมาแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเหรียญโปรยทานรูปเสื้อ เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ ฝากกดติดตามช่องแป้งร้อยแปด idea ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ